แม่ม มันน่าสกปรกอ่ะ ดูมันดูมันดูมัน ดูมัน ดูมันดู ดูมันดูมันทำดูมันทำ ไปเลยไปไหนก็ไปเลย เป็นเลยนะ เอาตกตก ตกล่องเอา กระแซงแซง เลียหน้ามันอะ มันมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ชอบงับปากมันเป็นไง นอนดีๆไม่เป็นไง ไม่เอา ปากสกปรกโอ้ย จะกระจีเนี่ย ขนกูลุก ชอบมาเลียหูกัดหูเอ้ย ไม่เอาขนลุก แล้วมันก็ไปแทะหัวเรา ดูมัน ดูมัน มาอีกแล้วไปนอนที่ตัวเองเลยป่ะไปนอนป่ะไปนอนที่ตัวเองเดี๋ยวไม่เอาจะกระจี <laughs> ปากเหม็น ปากเหม็น <laughs> ปากเธอเหม็นน่ะ ต้องเลยฟันไม่แปรง ไปเลยไปไหนก็ไปเลยไป ไปเลย ไปไหนก็ไปเลยหน้า ชอบมาเลียหูชอบเลียหน้าเลียปาก ฟันก็ไม่แปรง อาบน้ำทีนี่เหมือนแบบจะฆ่ากัน นอนละหมดฤทธิ์แล้วเดี๋ยวก็มาอีก